สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดประวัติตั้ว ศรัณยูนักแสดงและผู้กำกับมากฝีมือวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วงการบันเทิงสุดเศร้าตั้ว ศรัณยูวงษ์กระจ่างดารานักแสดงผู้กำกับชื่อดังได้จากไปด้วยโรคมะเร็งตับซึ่งล่าสุดทางด้านเปิ้ลหัทยาภรรยาได้โพสต์ข้อความในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับข้อความว่าอยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลาสักหน่อยแต่ยังไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์รายละเอียดสำหรับประวัติของตั้ว ศรัณยูวงษ์กระจ่างเกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสาม ที่ตำบลกระดังงา อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม ศรัณยูเป็นนักแสดงพิธีกรผู้กำกับการแสดงละครและภาพยนตร์ที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งในวงการของไทยก่อนจะเข้ามาในวงการบันเทิงประกอบอาชีพเป็นสถาปนิกมาก่อนแต่เนื่องจากอาชีพสถาปนิกในเวลานั้นยังไม่เป็นที่นิยมอย่างในปัจจุบันซึ่งศรัณยูได้ร่วมกิจการการแสดงโดยแสดงละครของคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เมื่อยังเป็นนักศึกษาอยู่แล้วเมื่อจบออกมามีผลงานชิ้นแรกทางโทรทัศน์โดยแสดงเป็นตัวประกอบในรายการเพชฌฆาตความเครียดทางช่องเก้าในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดโดยแสดงร่วมกันกับนักแสดงรุ่นพี่ที่เป็นศิษย์เก่าคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเช่นเดียวกับปัญญานิรันดร์กุลเกียรติกิจเจริญวัชระปานเอี่ยมเป็นต้นศรัณยูรักอาชีพนักแสดงที่สุดเขามีผลงานทางด้านการแสดงมากกว่าหนึ่งร้อยเรื่องทั้งละครโทรทัศน์ภาพยนตร์และละครเวทีเป็นพระเอกที่ครองความนิยมในประเทศไทยในช่วงยุค แปดสิบ ถึง เก้าสิบ มีผลงานละครโทรทัศน์โด่งดังมากมายนอกจากนี้แล้วศรัณยูยังมีผลงานพิธีกรผู้กำกับละครโทรทัศน์และผู้กำกับภาพยนตร์มากมายหลายเรื่องอาทิเป็นผู้กำกับละครโทรทัศน์เรื่องเทพนิยายนายสนอปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ละครพีเรียดเรื่องน้ำพุปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ละครสั้นสองตอนจบเรื่องลูกบ้าเที่ยวล่าสุดปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ละครเรื่องสุภาพบุรุษลูกผู้ชายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ละครเรื่องหลังคาแดงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ละครเรื่องตราบดินสิ้นฟ้า สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผลงานการกำกับภาพยนตร์เรื่องอำมหิตพิศวาสปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และคนโขน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อีกทั้งศรัณยูยังได้นำบทประพันธ์เรื่องหลังคาแดงมาดัดแปลงและนำเสนอในรูปแบบละครเวทีเรื่องหลังคาแดงเดอะมิวสิคอลในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อีกด้วยปัจจุบันศรัณยูเป็นผู้จัดละครและผู้กำกับการแสดงผลิตละครโทรทัศน์ในนามสามัญการละครมีผลงานการกำกับละครเรื่องสุภาพบุรุษลูกผู้ชายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หัวใจเถื่อนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รอยรักแรงแค้นปี สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบแปด และล่าสุดเรื่องบัลลังก์หงส์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ศรัณยูกลับมาสู่งานแสดงอีกครั้งโดยได้ร่วมแสดงกับเหล่าทัพนักแสดงทั่วฟ้าเมืองไทยในละครเทิดพระเกียรติคุณในองค์พระมหาบูรพกษัตริย์ราชเจ้าเรื่องศรีอโยธยาผลงานสร้างของหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลรับบทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแห่งราชวงศ์บ้านพลูหลวงในสมัยอยุธยาวางแผนออกอากาศในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ทางช่อง True for You ในส่วนของงานผู้จัดละครศรัณยูเริ่มงานใหม่กับทางช่อง แปด ประเดิมด้วยละครเรื่องแรกดงผู้ดีขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณค่ะ